ใครเป็นเหมือนคนนี้บ้าง อายุ 47 ครับ แต่งงานมา 2 ครั้ง ความรักไม่โอเค หรืออายุเยอะแล้วความรักยังไม่โอเค แต่งงานมาหลายทีแล้วยังไม่โอเค ก็ลองเช็คดูก่อนครับ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้ ส่วนใหญ่ผมจะเจาะ target ผู้หญิง แต่เท่าที่ผมสังเกต พอไปเจาะเรื่องความรักนู่น โดนผู้ชายประจำ โดน เพศอื่นก็มี แต่มันก็เป็นได้ทุกเพศแหละความรักเนาะ มันจะเจาะเรื่องอื่นก็ได้ครับ อยากรู้ว่าโดนอะไรก็มาเช็คก่อน เช็คแล้วแก้ไม่แก้เรื่องของคุณ แล้วแต่คุณ แต่ส่วนใหญ่ถ้าโดนมาหนักๆ ก็จะไม่มีปัญญาแก้ ประมาณนั้น มันจะโดนซวยซ้ำซวยซ้อนครับ ซวยช็อตแรกอาจจะไปแบบว่าอย่างคนนี้ชื่ออะไรวะ อ๋อ ผมจำได้แล้วของคนนี้ ชื่อวิกเตอร์ใช่ไหมวิกเตอร์เนี่ยมันจะมีตัวที่ผมบอกตัวโดนเบียดเบียนอยู่ครับ เพราะฉะนั้น ในชื่อเมื่อมันโดนเบียดเบียน อย่างเนี้ยผมส่องก่อนเมื่อกี้นะ วิกเตอร์ใช้2ที่ใช้ชื่อช่องด้วยใช้ชื่อ user ด้วยคุณก็โดน2เด้งแล้ว ถ้าคุณเอาชื่อนี้ไปอยู่ในแอปอื่นใช่ไหมคุณก็โดนเด้ง3เด้ง4เด้ง5ยิ่งโดนเบียดเบียนอยู่ทุกที่อย่างเหมือนถ้าคนที่ ถ้าตัวเลขเหมือนคนที่ผมเจอวันนี้ก็จะมีอุปสรรคอยู่ เรื่องคู่ครอง ก็แล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะโดนตัวเลขอื่นโดนได้หมดเลย เพียงแต่ว่า สมมุติผมแทงไปว่าอะ ชื่อนี้โดนแบบนี้แต่จริงๆอ่ะมันอาจจะไปโดนในเบอร์ก็ได้ครับที่เป็นปัญหา ไอ้นี่มันแค่บอกว่าโดนเบียดเบียนเฉยๆเองอารมณ์ประมาณนี้ ถามว่าเป็นคนพูดเพราะไหม ก็อยู่ในชื่อวิกเตอร์แหละแต่ปัญหามันอยู่ที่ แล้วยังไงอ่ะพูดเพราะแล้วเป็นไง บางคนต้องพูดจาตรงๆมันถึงจะอยู่ได้ฮะ แต่ ถ้าเป็นชื่ออังกฤษบางทีมันก็ไม่มีสติพอมันไม่มีสติ พอไม่มีสติ มันอาจจะขาดสติในบางช่วงทำให้ นึกออกไหมมันเกิดความผิดพลาดได้ อย่างวิกเตอร์เนี่ย ถ้ามองในมุมผมมองผ่านๆนะ คุณเป็นคนพูดจาดีใช่ไหมนี่คืออารมณ์อันนี้แปลแบบอารมณ์เพราะไม่ได้เจาะลึกถ้าเจาะลึกก็จะเจออีกแบบ พูดจาดีแต่สุดท้ายมักมีปัญหาเนี่ยเกิดจากชื่อนี้ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้บ่อยครับนึกออกปะพูดจาดีแต่สุดท้ายมีปัญหาเพราะอะไร ยังขาดสติอยู่ ถามว่าหรือ บางคนน่ะอาจจะต้องมีความรู้เพิ่ม ในการก่อนที่คุณจะพูดแต่มันคืออะไรมันคือ อารมณ์ที่มันจะต้องเป็นไงของคนคนนั้นเข้าใจป่ะ แล้วมันถึงจะทำให้เกิดสิ่งอื่นได้เช่น บางที คุณทำงานคุณใช้การพูดแล้วออกจากปัญหาหรืออะไรได้แต่พอมาถึงเรื่องความรัก คุณอาจจะต้องใช้ความรู้หรือความอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปทำให้ความรักมันอยู่รอดได้ นึกออกปะ คุณพูดให้ เลี่ยงออกจากปัญหาหรือโกหกอย่างเงี้ยมันไม่ได้เขาก็ไม่อยู่กับคุณอยู่แล้วนึกออกไหม แต่ถามว่าพอคุณใช้ชื่อนี้เกิดอะไรขึ้น อาจจะไปดึงชื่อ ผู้หญิงประเภทเดียวกันเข้ามา ก็คือ ตัวเลขชุดนี้ไปดึงตัวเลขอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นชุดเดียวกันดึงเข้ามาซึ่งมันอยู่ในคนอีกคนหนึ่งพอมันเข้ามาอยู่ในชีวิตปุ๊บ มันก็จะมีปัญหาแบบเนี้ยวนๆซ้ำๆเดี๋ยวก็เจอเรื่องเดิมเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องมาเจาะครับว่าเฮ้ยจริงๆคนแรกเป็นไรคนที่สองเป็นไร แล้วไง จะดูคนที่สามก็ต้องเลือกไอ้คนที่มันไม่มีปัญหาแบบไอ้สองคนนี้มา มันถึงจะรอดถูกป่ะ อารมณ์ประมาณนั้น ศาสตร์ผมมันไม่ต้องแก้ที่ มันไม่ได้แก้คนที่ นิสัยนะ มันเปลี่ยนเสร็จนิสัยเดี๋ยวมันเปลี่ยนเอง พอมันเปลี่ยนเบอร์เดี๋ยวนิสัยมันก็เปลี่ยนเองการกระทำทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปหมด เปลี่ยนชื่อการกระทำมันก็จะเปลี่ยนเพราะ เนี่ยอ่านจากอารมณ์จะรู้ว่านิสัยคนคนนี้จะเป็นยังไงถูกปะมันได้แต่อารมณ์ปัญหามันอยู่ที่คุณต้องเปลี่ยนนิสัยคนคนนี้จะไปบอกให้คนนี้เปลี่ยนนิสัยมันเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเขาไม่เปลี่ยนอะไรเท่ากับสันดานยังเป็นเหมือนเดิมนิสัยยังเป็นเหมือนเดิมแล้วมันจะเปลี่ยนได้ไง ประมาณนั้นจะไปโคชชิ่งยังไงแม่งก็ไม่ได้หรอกแต่ศาสตร์ผมคือเปลี่ยน ให้นิสัยเปลี่ยนเข้ากับทางของตัวเองแล้วมันถึงจะเปลี่ยน อารมณ์ประมาณนั้นนะครับเลขบ้านก็อ่านได้อยู่บ้านเลขนี้คุณจะนิสัยเป็นไงแต่คนอื่นแม่งอยู่บ้านเลขเดียวกันอาจจะอยู่ไม่ได้ร้อนนึกออกปะ ใครชอบฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยแล้วก็ ดูให้จบคลิปจะรู้ว่าศาสตร์ผมเป็นไรอยากเช็คก็เช็ค เช็คแล้วรู้ปัญหามีปัญญาก็แก้แค่นั้นเองครับตามนั้นโอเคนะ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลักศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้างถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆมันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเชื่อหมอดูนึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดูผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับทักหลังบ้านทำยังไงกดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ message ครับส่งข้อความแล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้านผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรีส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้วเพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้วผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้วเพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไรทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อเลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ